สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ ว้าว
สวัสดีจ้า ทุกทุกคน
โอ้วันนี้เราจะมาทำ challenge สีส้ม ว้าว
VS สีขาว
ว้าว ซีนมาอย่างดี ว้าว แซลมอนจากนอร์เวย์คุณภาพดีสดสะอาดจากเพจ koreadong ครับโอ้
กุ้งดองตัวใหญ่จุกๆ
ว้าว โหสดมาก
อืม
อยากกินเดี๋ยวติไปสั่งเองที่เพจ koreadong ชิ
ว้าว
โอ้ อืมแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีหอมละมุนอร่อยไม่เหมือนใครเลยอ่ะ
โอ
โอ้
้กุ้งกับน้ำดองสูตรเกาหลีหอม
อืม โอ้
อื
อืม
ม รสชาติน้ำดองเข้าเนื้อดีมาก
โอ้
อื
โอ้
ม
โอ้ อืม จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดช่ำๆน่ากินมากครับ โอ้
อืมอืม
challenge ที่หนึ่งใครกินหมดห้าชิ้นแรกคนนั้นชนะ
อืมอร่อยอย่างนี้แม่กินหมดอยู่แล้วลูก
One two three go นี่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดช่ำๆทุกคนเนื้อสดเด้ง
อืม
อื
อืมจริง
ม
โอ้อร่อย อืม
อืม ไม่อยากกลืนเลยอร่อยมาก
กุ้งดองซีอิ๊วสูตรเกาหลีอืม อืมอืม
สองชิ้นแล้วแม่ อืม อร่อยมาก น้ำดองชิ้นที่ห้า อืมเย้ แม่แพ้นี่กินพริกครับ
แม่ได้
แพ้แพ้แพ้
เผ็ดมากเลย
แข่งกันทำยำปลาแซลมอนและยำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีใครจะชนะก่อน one two three เริ่มครับ คนละห้าชิ้นหนึ่ง สอง สาม อุ้ยชิ้นใหญ่มาก
สา
สี่
ม
สาม
โอ้
สี่
สี่
โอ้ ห้าโอ้น้ำยำราดลงไปจังๆน่ากินมาก
ทุกคน
โอ้ โอ้ โอ้ไม่ ไม่
เย้แม่เสร็จแล้ว
ไม่ อ้า ว
อืม
โอ้
อืม อืม
อืม
คติแพ้ต้องกินแครอท
มา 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 challenge ที่สามแข่งกันยั่วคนดู
อืมดูที่ใครจะยั่วกว่ากัน
ได้ ตีก่อนเลยครับ นำข้าวสวยร้อนๆวางลงไปบนสาหร่าย หัวไชเท้าดองแครอทหั่น จากนั้นนำแซลมอน สดๆเด้งๆโปะลงไปครับนี่จากนั้นห่อแบบนี้เลยทุกคน อร่อยมาก
ข้าวหอมร้อนๆขันติกินยั่วแม่เดี๋ยวแม่จะยั่วขันติยิ่งกว่านี้ โอ้กิมจิทุกคน กุ้งตัวใหญ่ๆทุกคน อืม
โอ
เป็น้ไงขันติ อร่อยมากทุกคนอร่อยจริง
อยากกินให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับว่าใครเนี่ยกินยั่วมากกว่ากันนะครับระหว่างติกับคุณแม่นะครับใครอยากกินทั้งสองเมนูนี้ทั้งแซลมอนดองแล้วก็เจ้ากุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีแบบนี้นะครับมาสั่งซื้อได้ที่เพจโคเรียดองอาหารเกาหลีนะครับเขาจะส่งได้ทั่วประเทศเลยอย่างติอยู่สุพรรณบุรีเนี่ยก็ส่งขนส่งแช่แข็งมานะครับของเขาเนี่ยดีมากๆนะครับเพราะซีลมาอย่างปลอดภัยนะครับเก็บได้ถึงหนึ่งเดือนในช่องแช่ฟิตครับ
ปริมาณเขาเยอะมากนะลูกอืม
อืมป้อนแม่เลยครับ อืม
อืม
กระปุกนี้นะครับห้าร้อยกรัมคุ้มมาก
ทุกคนกินแล้วรับรองว่าติดใจ
คลิปนี้ติกับแม่ก็ขอลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
และก็กดติดตามบ๊ายบายอร่อยมากแม่ชวนพ่อมากิน